รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
สถานีวิทยุโทรทัศน์กองทัพบกช่องห้าร่วมกับสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาล เสนอรายการ โฮปประกายแสงแห่งความหวัง
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับนี่คือรายการโฮปประกายแสงแห่งความหวังอย่าทุกข์เพราะยอมแพ้อย่าอ่อนแอเพราะผิดหวัง อย่าหมดหวังตราบที่เรายังมีลมหายใจ กำลังใจครับเป็นสิ่งที่สำคัญหากท่านผู้ชมไม่ทราบว่าจะเริ่มต้นอย่างไรนั้นส่งผ่านแรงใจให้กับพวกเขาไปพร้อมกับเราครับ คุณผู้ชมครับตอนนี้ผมอยู่กับครอบครัวของน้องโบนะครับหรือนางสาวพุทธิตา นะฮะซึ่งมีลูกด้วยกันสองคนนะครับคือน้องบีมกับน้องก้องนะครับซึ่ง ถ้าดูจากเผินๆแล้วนะครับก็คงไม่มีปัญหาอะไรก็คือเลี้ยงลูกไปแต่ปัญหาคือว่าน้องบีมนะครับก็คือมี อวัยวะเพศสองอย่างก็คือทั้งผู้หญิงและผู้ชายอยากให้คุณแม่น้องโบลองเล่าเรื่องเกี่ยวกับน้องบีมให้ฟังหน่อยว่าเป็นอะไรยังไงครับ
น้องเกิดมานะคะ ก็ไม่มีรูทวารตั้งแต่เกิด แล้วก็มีเพศกำกวมอะค่ะ มีฉี่ไม่ออกที่อวัยวะ ก็ต้องผ่าตัดนะคะ ย้าย ท่อฉี่ให้ออกอวัยวะเพศอะค่ะ
เป็นขั้นตอนไปเรื่อยๆใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
นะครับเมื่อน้องโตขึ้นเรื่อยๆก็คงจะต้องมีการเขาเรียกว่าไปผ่าตัดรูทวารอีกทีใช่ไหมฮะคุณหมอได้บอกไหมครับว่าน้องอายุสักกี่ขวบ ถึงจะแน่ชัดว่าจะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชาย
ยังไม่รู้เลยอะค่ะ คือตอนนี้ก็คือรักษาไปตาม แบบเรื่อยๆอะค่ะ
และค่าใช้จ่ายนะครับทั้งหมดเนี่ย
บัตรนี่คือช่วยช่วยค่ารักษาส่วนหนึ่ง แต่จะมีส่วนเกินที่เราต้องจ่ายเองด้วยค่ะ
ปกติแล้วน้องโบทำงานอะไรไหมครับเนี่ย
ก็ไม่ได้ทำค่ะ
แล้วสามีน้องโบทำอะไร
ก็ตอนนี้ก็ทำงานล้างรถอยู่ค่ะ
ท้อไหมครับ
ก็หลายครั้งค่ะ สงสารมากกว่า
สงสารใคร
คนนี้ค่ะ
เพราะอะไรอ่ะ
น้องเขาไม่หาย
หืม
อยากให้เขาหายอ่ะ
ทุกวันนี้มีกำลังใจไหม
มีแค่ลูกนี่ คือกำลังใจที่ดีที่สุดแล้ว
อยากให้ลูกหาย
ค่ะ
เป็นปกติเหมือนกับเด็กทั่วๆไป แม้แต่จะแลกด้วยอะไรก็แล้วแต่
ค่ะ
พร้อม
หนูเชื่อนะคะว่า เอ่อ ยังมีคนเป็นมากกว่านี้ อยากให้ ทุกคนแบบสู้ต่อไปอะค่ะ เพราะว่าคนที่ลำบากกว่านี้ก็ยังมีอีก ค่ะ
เอาละครับท่านผู้ชมครับ วันนี้นะครับทางรายการโฮปนะครับประกายแสงแห่งความหวัง โดยสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับ เราจะมอบเงินให้กับน้องโบนะครับ หนึ่งหมื่น บาทนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการต่อสู้ชีวิตต่อไปนะครับ
ในนามของสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาล ขอร่วมเป็นกำลังใจ และขอให้ผ่านพ้นอุปสรรคต่างๆไปด้วยดีค่ะ
สำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลขอร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการเป็นกำลังใจให้คนไทยทุกคนได้ก้าวต่อไปด้วยความหวังเพื่อวันพรุ่งนี้ที่ดีกว่า สวัสดีครับ
สนับสนุนโดย สำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาล ความสุขจากความหวังเพื่อสังคมไทย
ยินดีโชคดีที่ท่านถูก ยังไม่ถูกก็ไม่เห็นเป็นไร เมื่อเงินทองไม่ได้รั่วไหลนำกลับไปรับใช้สังคมไทยให้รุ่งเรืองจากความหวังของพี่น้อง เจ้าของเงินอธิษฐานทุกท่าน จงภูมิใจในแรงบันดาล สู่การสร้างสรรค์ต่อต่อไป นำพาของไทยก้าวสู่โอกาส สู่ความเป็นชาติอันศิวิไล ความสุขแห่งหวังเพื่อสังคมไทย พาชาติก้าวไกลเติบใหญ่ทุกทิศทาง สร้างความสุขจากความหวัง ความหวังเพื่อสังคมไทย